สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคน มาเดิกอีกแล้วมื้อนี้ กะซั่วสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ซั่วสิตัดคลิปตัดเคิบ แล้วกะซั่วสิได้มาพากย์ให้พวกเธอฟัง กะปาไปละ 4 โมง 5 โมงแลงละหญิง มามา บ่เว้าพร่ำทำเพลง สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตช่วงเช้าของคุณแม่ลูกสอง 5G จ้า คลิปนี้ก็สิตื่นสายแหน่จักหน่อย ตอนตื่นนี่สิประมาณ 5 โมง 6 โมงเช้า ตื่นขึ้นมาแล้วก็สิจัดการแต่งตัวให้ลูกให้เต้า การหาแนวอยู่แนวกินนี่บ่ใช่ว่าจะเฮ็ดเองเด้อจ้า คุณแม่ลูกสอง 5G นี่ ฟ้าวนำการทำงาน ฟ้าวนำรถลูกรถเต้าอีก วิถีชีวิตของการฝากท้องก็ต้องเอาไว้นำร้านค้า ก่อนอื่นก็ต้องไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้คุณลูกคุณเต้าได้กินก่อน เสร็จแล้วก็สิมานั่งเปียผมเปียเผ้า หลังจากนั้นก็สิมาถ่าส่งลูกส่งเต้าขึ้นรถ จั่งซี้ล่ะหญิง ชีวิตชนบทบ้านนอกเฮา อยากตื่นเวลาใดก็ได้ อยากลุกขึ้นตอนใดก็ได้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องตื่นให้มันทันลูกทันเต้าไปโรงเรียนจ้า ส่วนอาหารการกินของเฮาในมื้อนี้ว่าติ พูนพูนพูน พ่อบ้านไปซื้อมาจ้า นี่ อาหารรสเด็ด เมนูนี้นี่เป็นเมนูสำหรับหน้าหนาวโดยแท้ ผู้ใดอยู่อีสาน ผู้ใดอยู่บ้านๆนี่ต้องกิน นั่งจี่ไปผิงไฟไปนี่ โอ้ย สุดยอด แต่ว่าหญิงหญิงหญิง พวกเธอโฟกัสไปที่ปากพ่อบ้านฉันด้วยล่ะ ป๊าด คือสีชมพูอองตองแท้มื้อนี้ สำหรับเมนูมื้อนี้ นางก็บอกว่านางสิขอเป็นคนทำเองพู้นเด้อหญิง นางบอกว่านางทำให้ซื่อ แต่นางบ่กินนำเด้ แข้วนางบ่ดี นางก็จัดการจี่ให้ซะไหม้เลยหญิง หลังจากนั้นฉันก็เอามาทุบๆๆแบบนี้ล่ะ บาย หาผักขี้เหล็กมาแกงใส่คือสิแซ่บเนาะหญิง ทุบนวลๆ กินกับข้าวฮ้อนๆนี่ อู้ย สุดยอดเด้อจ้า ผู้ใดได้กินนี่ เฮ้ย อาหารคลาสสิกบ้านนอกเฮาเด้อแบบนี้ นอกจากสิเป็นอาหารคลาสสิกแล้ว ยังเป็นอาหารยอดฮิตสำหรับฤดูกาลนี้นะจ๊ะ พูนทุบมาแล้ว หน้าเจี๊ยะอยู่เด้หญิง แต่ว่าด้วยความน่ารักของพ่อบ้าน เพิ่นย้านเมียแค้นหนัง เพิ่นก็แอบซื้อซุปมะเขือมาให้เมียพร้อม <laughs> ล่าสุดก็ได้นั่งกินข้าวคนเดียวจ้า พ่อบ้านเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ทันได้หิว มันเช้าโพดว่าซั้น บ่แม่นมันใส่ยาเบี้ยซั้นบ่หญิง บ่แม่นมันใส่ยาขี้แตกซั้นซะบ่ คือบ่กินข้าวร่วมซั้น หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ฉันก็มาทำการกวาดเฮือนกวาดบ้านให้เรียบร้อย วิถีชีวิตแม่บ้าน 5G ก็ทำงานคือกันจ้า ส่งลูกส่งเต้า กินข้าวกินน้ำเสร็จก็แต่งตัวทำการทำงานจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า บ่มีอิหยังหลาย รีวิวชีวิตช่วงเช้าของแม่บ้าน 5G จ้า คลิปนี้บ๊ายบาย